ค่ะท่านผู้ชมหลังจากที่ฟังตัวเลขแนวทางของคุณตาแดงแล้วมานี่ก็มาฟังจากคุณตาฝันแม่น เราบอกว่าเข้ากันหลายโตหลายคู่โยแม่นบ่
ตาฝันแม่นนี่ซื้อแล้ว
หลายโตหลายคู่โยแม่นบ่ค่ะ
คอยตั้งให้เราสามปีแล้ว
เดี๋ยวมาเบิ่งแนวทางของคุณ
เบิ่งแล้วฮะนี่เบิ่งแล้ว
ตาน้ำ
ว่า
เข้ากันหลายตัวอยู่ผิดกับผิดตัวนี้
กันนะคะ ปูเป็นนั่นเป็นเลขฝันบ่ปูฝันแล้วไปจ้ะ
มันบ่ทันฝัน มันเป็นเลขเลขเฮ็ดเอาตัว
บ่ท่านฝัน เป็นเลขคำนวณ
บ่ไอ้เลขน้ำตาเทียน
น้ำตาเทียนเฮ็ดแล้วบ่ปู
เออเฮ็ดแล้ว
เอาเฮ็ดแต่เมื่อใดปู
ว่ามันเฮ็ดได้เพราะมันได้ มันตองวดที่เฮ็ดตองวดเลย
บ่
เออ
อ้าว
ยกมาให้เบิ่งก็ได้ ตีไว้พร้อมได้จังว่า
เอาอีหยังเฮ็ดปูให้ถามปูสะก่อนจะเฝ้าไปเอามาเบิ่ง
หมอนี่ก็เห็น เอาอ่าเพชรพญานาค
เพชรพญานาค
อืม
โอ้บานนี้แห้งคักบานเพชรพญานาค
ป้าดแห่งคักบาทนี่พี่น้องเอ้ยเพชรพญานาค
เพชรพญานาคซุ่มอยู่ใต้ท้องทะเล
โอ
เอามา
้ ค่ะ
อันนี้เขาเจ้าปลูกเสกพร้อมดิ
อันใดมาแต่ใส่ปู
ได้อยู่บนทางอยู่งานนั่นแหละ ได้ก็หลายปีแล้ว
มา อืม
ตั้งแต่มาอยู่ใหม่ๆพุ่น
โอ้
ทางตะกี้บ่ทันลาดยางแม่นบ่ล่ะมันบ่ดีเขาเจ้าไป
ค่ะ
ไปปลูกเสกเขาเจ้าเอาไปเฮ็ดโบสถ์เฮ็ดหยังนี่ละ บ้านนี้เขาเจ้าสิแก้ไปมันเป็นรถเปิกอัพ มันแล่นเร็วโพดเขาเจ้าเฝ้าข้างในบุ
อืม ค่ะ
มันตกลงจังนี้ ตกลงอยู่ข้างทางมาพ่มพอดี
โอ
เอ้อ
อันเพชรพญานาคน่ะ
เออ
ครับเราบ่ตาแดง
เออเออกลับเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปเอาอันนี้มาให้น้องเห็นเบิ่งก่อน
อ๋อปูเฮ็ดบ่บ่เอื้อนให้มาเห็นนำเลยตัวนี้
ว่าเฮ็ดหยังจักเสียเลยเขาเจ้าปลูกเสกมามันก็มีเคียงซุ่มเขาเจ้าไปอัน
อ๋อ
ให้ว่าเขาเจ้าเฮ็ดอีหยังโบสถ์นี่ละ
ค่ะ
อยู่ก็โบสถ์แล้วเขาเจ้าเอา หินทองทะเลมาหลายๆเขาเจ้าไปเอามา มาแล้วเขาเจ้ามาลงสี
อืม
ลงสีเขาเจ้าสิย้ายออก เขาจะทำพิธีปลุกเสกขนาดนั้นนี่ขึ้นมัด บาดนี้เขาเจ้าแก้มานะ
ค่ะ
แก้มาเขาเจ้าว่ามันเหียรถบาดนั้นป่งตะกี้ทางก็เป็นหลุมเป็นบ่อจังหน่อย
อืมเอาไม้เบิ่งน้ำในเด้อปู
เอาอันอันหินที่
หินน่ะ หินน้ำ
เออแม่นยังล่ะ ที่ตกลง
กระดาษเลขแล้วค่อยนั่นจ้ะ
กระดาษเลข
เบิ้งเบิ้งจะไปมาเบิ้ง
ค่ะเดี๋ยวปูเราจะไปเอาเพชรพญานาคมาให้เบิ่งว่าสั่น เดี๋ยวเป็นบุญหูบุญตาแล้วล่ะพี่น้อง เพชรพญานาคเป็นจังใดเดี๋ยวค่อยถาเบิ่งน้ำกัน เพราะว่าคุณตาเรา เฮ็ดออกมา น้ำตาเทียนออกมาได้ตัวใดกะ กำลังไปเอามาให้เบิ่งนะคะ
วันนี้ตัวใหญ่ค่ะก็
ค่ะคุณตาได้
โอ้
สั่น
มาแล้วนะคะ
ยคือเฮ็ดให้ตัวใหญ่แต่ว่าเฮ็ดตัวใหญ่ก็เฮ็ดในโพดว่าซั่นดอก
ป้าดเต็มอิ่มเลยตัวนี้
เตรียมป้านเลยเนี่ย
เต็มเลยเนาะปู
เวลามันค่อยจะ
ตัวบักไงเบิ่งเครื่องเลยบ่
เออ เออพูดดอก
ปาด
อืม
ถ้าบ่เอา
เอามาเบิ่งมาเบิ่งบัดนี้พี่น้อง
อุ้ยเลขสาม
ใส่ทางหัวทางท้าย
นี่ละเบิ่งไว้นี่ละ เลขสามคือคือมันเป็นงวดก่อนอย่างนี้
ค่ะ
งวดเก้าสามนี่ว่ามันตัวเดียวกัน
อ๋อคุณตาตีแล้วพ่อ
เอาสิบ่แม่นเก้าสามอีกบ่
เออตีไว้แล้ว เก้าสามก็เฮ็ดไว้เลขสองตัว
ค่ะ
แล้วก็สองเก้าก็เฮ็ดไว้
เออสองเก้าเอ้ยสองสาม
เออ เออเฮ็ดไว้แล้วก็อันแล้วก็ห้าเก้าก็เฮ็ดไว้
ค่ะ
เออแล้วก็ สามห้าก็เฮ็ดไว้ แล้วก็ห้าหกก็เฮ็ดไว้
อืม
เนี่ยเลขอยู่ในนี่เฮ็ดไว้เหมือนเดิมนี่
ตีไว้แล้วแมันบ่เนี่ย
ตีไว้แล้ว
ตีไว้แล้วจ้ะ
มันจับถือใบที่บ่ตัด มันหลายบักแดงมากนั่นมันนี่
สองสามอีหลี
เป็นตัวไหนเนาะให้พี่น้องแปลเอาตีเอา
นี่หกสามคือกัน
ค่ะ
กับเลขเลขตาแดงเมื่อกี้นี่
ก็เป็นโล่งโค้งจังสิเนาะตัวใดเนาะ แต่ว่าเลขสามนี่ก็
ชัดเนาะ
ชัดอยู่
ตัวที่สองกับเลขสองนี่ แต่ว่าหะมันแห่งมันยาวออกมาเนาะ
อืม
ตีตัวใดเนาะพี่น้องเอ้ย
เก้าสาม
ตีซอยกันได้เลขสามตัว
นั่นเด้มันตีเหรอ ตามที่เราตีรอด
เอาเอา <coughs> ให้พี่น้องตีเอาแปลเอาแล้วเฮากะ นี่ละเอาตามที่เราแปลให้แล้วนี่ละ เอาไม่ต้องคิดมากไม่
งวดผ่านมาเรา
เอาสามตัวแล้ว หกสองสามว่าสั่น
เออ
สามตัวหกสองสาม
สามสองหก
สามสองหก
อ๋อ
อันนี้เราจับคู่ออกมาได้ <coughs> วันที่หนึ่งเมษายน สองห้าหกสี่ น้ำตาเทียนถ้ำจาก เพชรพญานาค
ใส่ละเพชรพญานาคมา
เย่
ว่าสั่นนะคะ
โอ้นี่บ่ตา
บุ้ย
เพชรพญานาค โอ
ตาคือ้งามแท้
เอาว่ามันท่องบ่เดี๋ยวนี้
เอา เอาปูตกออกมาเป็นแบบนี้เลย
บ่
บ่ได้ย่อมบ่
บ่
เออตกลงมาเป็นบ่แล้ว
โอ
หืม
้
บ่แล้วก็มาทำน้ำเพิ่นพุ่นแล้ว ก็ตกลงสิกระทั่งมันสิเลียวเห็นติ
โอ้เราได้จากที่ว่ามันเหียจากรถ
เอ้ได้ดิ มันเหียรถเพิ่น ได้มาตั้งช่วงทางว่าท่านอ่านอย่าง
อันว่าเหียนคือเบาแต่ละ หืม
ตั้ง
หินหินแต่ท้องทะเลแม่น้ำโขงเนี่ยเขาเจ้าไป
หินตองทะเล
ก็มานะมาแล้วก็เจ้ามาปลูกเสก
ท้องทะเลและแม่น้ำโขงอยู่เนี่ย
เนี่ย เขาเจ้าเป็นงานเนี่ยเขาเจ้ามาฉลองโบสถ์นะ
น้ำ
โอ
อืม
เนี่ย
้
น้ำโขงนะคะเป็นหินจากน้ำโขงค่ะ
บ้านนี้มันจะมีนาคจังซี่ไหมมีนาคอยู่อ่นมองสิขึ้นเขาเจ้าหินเขาเจ้าท่าบาทท่าสีสีกับสีผ้าบาทเขาเจ้าเอาใหญ่มานำนะ
ค่ะ
อืม
อืม
ได้สายสิญจน์เจ้าผ่านหน้าผ่านหลังกันตัวเจ้าปลุกเสก
โอ้นี่ละตีเพชรพญานาค
เออนี่แล้ว
เอิ้นเพชรพญานาคบ่ปู
เออเขาเจ้าเอิ้นเพชรพญานาค
เพชรพญานาค
เพชรพื้นกัน พื้นท้องทะเล
โอ้นี่ละของดี
จุ่มนี้บ่ไปเอาเอามุดเอาวิลีบ่ไปเอาเคียงดูดขึ้นมาเนี่ยบ่ได้ดิขึ้นเพราะมันอยู่ท้องทะเล
ค่ะ นี่ละตีของดีที่มา
อืมเออนี่ล่ะ
ทำพิธีขอ หวยจากน้ำตาเทียนในงวดวันที่หนึ่งเมษายนนี่เนาะปูเนาะ
อืมนั่นล่ะกุฏิไว้กุฏิเนี่ย ตีเก้าสองสามตีเลขสามตัว
เก้าสองสาม
บาทนี่ก็เริ่มมาตีเป็นเลขสองตัว
หกสองสามมาตา
สองสามสามสอง
อืม
แล้วก็สอง สองเก้าเก้าสองสองหกหกสองแล้วก็ หกห้าห้าหกเฮ็ดไว้ดิกันไว้
ค่ะ
เออก็ สองสามสามสอง แล้วก็สามหกหกสาม เฮ็ดเป็นสองเป็นสองหาน้ำ นี่
ค่ะ
บางแมันก็เอาอยู่นี่น้ำเรียกมันมันเอามามันกับเขาน้ำเขาเป็นตัวเดียวกัน
ค่ะ
เรียกมัน อืม เขียนอันนั้น
นี่คุณตาเพิ่นตีออกมาได้แล้ว สองสามสองเก้าสองหกหกสองห้าสองห้าสาม
เขียนมาแล้วกัน
เก้าสามสามหกสามเก้าหกเก้าหกสามห้าหกเป็นเลขกลับกันแล้วตอนนี้ปู
อืม
เขากับเลขตาแดงน้ำกัน
เข้าเข้ากัน
อืม
เมื่อกี้นี่ตาแดงแล้วก็
มันเอาอยู่มันเข้ากัน
เป็นเลขจากคู่ล่ะ
เป็นเลขคล้ายๆกันอยู่เนาะ
อืม
สิบ
คล้ายกัน
หนึ่งสองสามสิบสองคู่
ตัวนี้มันเป็นสองสามนี่สองหากระไดนี่สินะ เขาตีเขาเขาตีตัวนี้ขวมมาใส่ตัวนี้
วันที่หนึ่งเมษา
ตัวนี้ก็ตีเป็นได้สองตัวนี่เป็นเก้าเป็นหกนี่สินะ
ใครพี่น้องแปลเอาน้ำ
ตัวนี้คือกัน จำว่าเลขเห็ดซับไว้
ค่ะแปลเอาน้ำคัน คันว่ามันบ่แมนที่คุณตาแปลไว้นี่เนาะก็แปลเอาเอา
เออ ก็แปลเอาวิจัยเอามันวิจัยเอาเขาคือกัน
ค่ะแปลเอานะคะเบิ่งแล้วก็ ก็ว่าเป็นตัวใดพี่น้องเห็นเป็นตัวใดกะ
อืม
คอมเมนต์ใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อแต่แต่ซอยกันตีซอยกัน
เพชรพญานาค
ใส่ดูไหมจับเบิ่งเนี่ย
อันนี้สามตัวบ่ โอ้นี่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 หนึ่ง
อืม
นี่อันหนึ่งเด้อนี่ แปลออกมานี่พี่น้องนี่นี่นี่อันหนึ่ง
สามตัว
สามตัว เบิ่งน้ำเหมือนคักๆนี่แปลออกจากนี้นี่ นี่ครับ แปลออกจากนี้นะครับ ผู้เปิดเที่ยงก็คือเปิดแห้งแต่เนาะ
หกเอามาดู หกสองสามสามสองหก
มันไขว้กัน
สองตัวเก้าสอง แล้วก็หกสองแล้วก็สองสามแล้วก็เก้าสามย้อนนี่ก็
กูเฮ็ดกันนั่นแล้วเฮ็ดเลขแล้วมันเสีย
โอ้อันนี้สองตัวนะสามตัว
หืม
ขึ้นวันเสาร์
ฝันบ่บัน
บ่มันฝันแล้วเห็นจีฮีนี่
เห็นหยังล่ะปูอ๋ออ๋อลืม
จักมาตาทางใด
เอาเห็นจังไหนล่ะปู
นั่งกูจิเข้าบ้านนอนกินข้าวแลงแล้วว่า
ค่ะ
ปวดเหี่ยวไปเหี่ยวกันนั่นเป็นนางเหี่ยวก็ปิ้นหน้าลงทงพอดีบัด
ค่ะ
บ้านนี่กูก็นั่งเหี่ยวนั่งไปนั่งมาเหี่ยวมอที่สุด เบือบโดดปลายขามพุ่น เลี้ยวเมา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 พอคำปั้นไปละ
โอ้ย
อืม ค่ะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางตัวเลขของคุณตาฝันแม่นนะคะ งวดนี้เพิ่นก็ได้มาจากน้ำตาเทียนนะคะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นเอา เพชรพญานาคนะคะ ไปเฮ็ดเอานะคะ ยศเฮ็ดน้ำตาเทียนเด้อค่ะท่านผู้ชม ส่วนตัวเลขที่เพิ่นได้มานะคะ เพิ่นแปลออกมาตีออกมาได้นะคะ สองสามสองเก้า สองหก หกสองห้าสองห้าสาม เก้าสามสามหกสามเก้าหกเก้าหกสามห้าหกนะคะ นี่ก็คือตัวเลขที่คุณตาเล่าตีได้แปลได้ออกมาจากน้ำตาเทียนนะคะ ก็ให้พี่น้องพิจารณาเอานะคะ เป็นเลขหลายคู่เติบโยมักชอบตัวใดพี่น้องจังเลือกเอาเด้อค่ะเด้อ ถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ สวัสดีค่ะ